สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเจออาจารย์ yasothara Siriphaprapagon แล้วนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นเหรียญนะคะ มหาเถระนะคะบูรพาจารย์นะคะเหรียญหลวงปู่ดุลย์อตุโลนะคะ ที่เป็นเนื้อทองแดง ซึ่งจัดสร้างขึ้นโดยกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกนะคะ เนื่องในงานทอดกฐินพระราชทานในปี พุทธศักราช 2521 2521 นั่นเองนะคะหรือจัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2521 นั่นเองนะจำนวนการสร้าง 10,000 องค์หรือ 10,000 เหรียญนะจำนวนการสร้าง 10,000 เหรียญเท่านั้นนะฮะเท่าที่พบนะคะหรือปรากฏเนี่ยนะคะมีเพียงเนื้อทองแดงชนิดเดียวนะฮะมีเพียงเนื้อทองแดงชนิดเดียวที่ปรากฏในรุ่นนี้นะคะไม่ปรากฏว่าสร้าง ด้วยเนื้ออย่างอื่นนะคะอันนี้ก็คือเป็น เนื้อทองแดงที่ไม่ผ่านการใช้เลยนะคะดูตะขอนะดูเนื้อนะคะยังดำสนิทกริบๆเลยนะคะนะของแท้ดูได้ไม่ยากนะของแท้ดูได้ไม่ยากนะคะเป็นพระอริยสงฆ์นะคะที่มีชื่อเสียงมากนะคะแล้วก็ถือว่า มีพลังจิตสูงนะคะแล้วก็สร้างในยุคของท่านแล้วก็ได้รับการอธิษฐานจิตและอนุญาตการสร้างโดยองค์หลวงปู่เองนะคะ สายกรรมฐานโดยส่วนมากก็จะ มีบาทมีกรดนะคะมี เขาเรียกว่าอะไรที่เป็นร่มนะคะที่เป็น เนี่ยนะคะเป็นกรดเนาะมีบาทมีกรดมี กาน้ำต่างๆอันนี้คือเหรียญหลวงปู่ดุลย์อตุโลสวยงามมากนะ สวยงามมากนะคะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ท่านใดสนใจอยากจะมีไว้ให้ลูกหลานไว้คุ้มครองนะคะคุ้มครองลูกหลานหรือไว้เป็นมรดกสืบทอดแก่รุ่นลูกหลานก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะคะแบ่งปันกันชื่นชมแบ่งปันกันครอบครองแบ่งปันกันนำไปสักการะบูชานะคะโอเคกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะฝากติดตามยโสธราด้วยนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ